ครับ วันนี้ผม จะมาสอนวิธีการตัดต่อภาพนะครับ โดยใช้โปรแกรม Photoshop Mix นะครับ โดยขั้นตอนแรกเราก็ไปหาภาพมาก่อนครับ โดยใช้ Safari หา ผมคิดคอนเซปต์ว่าเอายีราฟไปเหยียบบนดวงจันทร์นะครับ แรกเราก็ต้องหาภาพยีราฟก่อน ภาพยีราฟเราเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ เอาตัวนี้แล้วกันครับ ภาพใหญ่ดี โอเคครับ แล้วก็บันทึกรูปไป แล้วก็ หาดวงจันทร์ ภาพดวงจันทร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดคอนเซปต์อะไรก็ทำตามที่ตัวเองคิดได้เลยครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันใช้ไม่ยากครับโปรแกรมนี้ แล้วก็บันทึกภาพดวงจันทร์ไป ผมขอเอาอีกอันนึง กาแล็กซี่แล้วกัน อวกาศ เดี๋ยวหา ภาพสวยๆก่อนนะ เอาอันไหนดี พิมพ์ใหม่ดีกว่า เอาเป็นกาแล็กซี่ โอเค เอากาแล็กซี่นี่แหละ ภาพสวยดี เดี๋ยวเลือกแป๊บนึงนะครับ เอา อันนี้แล้วกัน โอเคครับ บันทึกไปเลย พอเราบันทึกเสร็จแล้วเราก็ มาที่โปรแกรมเลยนะครับ Photoshop Mix อันนี้เพื่อนๆสามารถโหลดได้ ใน Apple Store นะครับ โอเค เปิดมาเลย เป็น Adobe Photoshop Mix นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น รูปที่ผมตัดต่อไว้ก่อนแล้ว โอเค ถ้าเพื่อนตัดต่อ ถ้าเพื่อนๆจะตัดต่อใหม่ก็กดตรงบวกเนี่ยครับ มันก็จะขึ้น อันนี้มาให้เรา เราก็ไปที่ Camera Raw เลยครับ โอเค เราจะใช้พื้นหลังเป็น ภาพ Galaxy นะครับ แล้วก็เอาภาพ Galaxy มาวางไว้ อันนี้ภาพอาจจะแตกนิดนึง เพื่อนๆก็ไปหาภาพที่ ไม่แตกมาแล้วกันนะครับ แล้วก็เราก็ไปเลือกเอา ดวงจันทร์ก่อน โอเคครับ ถ้าเราจะตัดต่อ เราก็ตรงข้างล่างครับ เพื่อนๆจะเห็น คัทเอาท์มันจะเป็นรูปกรรไกรครับ ก็กดเข้าไปเลย นี่ครับ มันจะมีเมนูให้เราเลือก โดยบวกนี่ก็คือเราจะเอานะครับ ลบนี่คือเราจะไม่เอา โอเคครับ เราก็ กดเลย ลากส่วนที่เราจะเอาครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปก็ลากไปเลยก็ได้ แล้วก็จะได้เป็นดวงจันทร์วงกลมครับ สังเกตว่าพื้นสีหลังเราจะไม่ได้เลยนะครับ มันจะไม่เอาให้เรา พอเราอย่างนี้ได้อย่างนี้จะ แล้วขอบขอบข้างๆนะครับ ขอบขอบมันจะเป็นขรุขระขรุขระหน่อยๆ เพื่อนๆก็มาตรงไอ้ เนี่ยครับ ก็กดเพิ่มเข้าไป เนี่ยครับ ขอบข้างๆก็จะหายไป แล้วกดโอเคเลยครับ นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ดวงจันทร์มาแล้ว ขยายย่อได้ครับ โอเค จะวางตรงนี้ก่อน งั้นเดี๋ยวเราก็ไป เอายีราฟครับ โอเคครับ ยีราฟ แล้วก็มาที่กรรไกรเหมือนเดิม แล้วก็ขยายมันก่อน ภาพอาจแตกนิดนึง ไม่เป็นไร เพราะเราไม่ได้กดเย็ดเมื่อกี้ เนี่ยครับ มันก็จะเลือกส่วนที่เราระบาย แล้วก็ระบายให้ทั่ว มันจะมีให้ระบาย2อันนะครับ อันหนึ่งตรงนี้ครับ ตรงที่สมาร์ทมันจะเป็น basic ครับ เราก็กด basic ไป ไอ้ basic อันนี้เราสามารถระบายตามใจชอบได้เลยครับ จะระบายตรงไหนก็ได้ มันจะไม่เกินขอบที่เราระบายครับ แต่มันจะช้าหน่อย แต่ถ้าเราใช้ smart นะครับ มันก็จะเร็วให้เรา เนี่ยครับ Smart มันคือถ้าเราจะไม่เอาส่วนไหน ถ้าเราจะเอา มันจะมีส่วนเกินเอาให้เราครับ อันนี้ส่วนเกินเราก็กดลบนะครับ แล้วก็ระบายออก อันนี้ก็ได้ประมาณขาแล้วครับ โอเค อีกข้าง ประมาณนี้ แล้วก็ขา ใช้สมาร์ท เพราะมันจะเร็วกว่าครับ โอเค เอาหาง นี่ครับ แต่ถ้าเราจะใช้สมาร์ท ส่วนเกินที่เราไม่เอามันก็จะติดมาด้วย แล้วก็สามารถใช้เบสิกได้ ก็ลบไป อันไหนเราไม่ต้องการก็เราก็ลบไปเลยครับ เพราะว่ามันแก้ไขได้ เนี่ยครับ เพื่อนๆก็จะได้ยีราฟมาแล้ว ก็ไปที่ Feather นะครับ ทำให้ขอบๆมันไม่เป็นเหลี่ยม นะครับ แล้วก็จะได้ยีราฟมาแล้ว แล้วก็จะจัดให้มันเหยียบบนดวงจันทร์แล้วกันนะครับ หาภาพไม่ถึงอีก ขอย่ออันนี้ก่อน ย่อดวงจันทร์ให้เล็กลง แล้วก็มาย่อยีราฟด้วย เนี่ยครับ แล้วก็จะได้รูปภาพมา ก็จะได้ภาพยีราฟเหยียบบนดวงจันทร์นะครับ ง่ายๆนิดเดียวเองครับ เพื่อนๆก็สามารถไปโหลดมาใช้ทำกันได้นะครับ อัปโหลดลง Facebook Twitter Instagram โอเคครับ โปรแกรมมีชื่อว่า Photoshop Mix นะครับ สามารถโหลดได้ที่ App Store โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ